ได้ค่ะคุณลูกค้า นี่ คุณรู้ไหมว่ากระเป๋าใบนี้ราคาเท่าไหร่ ถ้าเป็นรอยขึ้นมา จะจะขายให้ลูกค้าคนอื่นยังไง
เออค่ะ เดี๋ยวฉันจะระมัดระวังให้มากกว่านี้นะคะ อืม งั้นฉันขอดูใบอื่นหน่อยนะคะ
นี่ ดูแล้วก็ช่วยซื้อด้วยนะ ไม่ใช่จะจับดูดู แต่ไม่ซื้อ
ค่ะ เอ่อ กระเป๋ารุ่นนี้มีสีอื่นไหมคะ
รุ่นนี้เหลือใบสุดท้ายแล้ว ราคาสองแสนจะรับไหมล่ะคะ
งั้นฉันขอดูใบอื่นก่อนละกันค่ะ
นี่คุณ ที่เลือกเลือกอยู่เนี่ย จะซื้อไหม ถ้าไม่ซื้อก็ออกไปได้แล้ว เสียเวลาขายของ
คุณคะ จะซื้อของก็ต้องดูของก่อนไหมคะ แล้วอีกอย่างเสื้อผ้ากระเป๋าร้านคุณอะก็ไม่ใช่ถูกๆเลยนะคะ
ลูกค้าที่เขามีเงินมีปัญญาเขาเดินเข้ามาหยิบหยิบ ก็ไปเลย ไม่ได้มาเลือกแล้วเลือกอีกแบบเธอหรอกนะ ถ้าไม่มีปัญญาซื้อเนี่ย ก็ออกไปซะ นี่ เยบันนอก เลิกดูได้แล้ว แล้วก็ใส่หัวไปจากร้านฉันซะ อย่างเธอคงไม่มีปัญญาซื้อเสื้อผ้าร้านฉันหรอก ดูสิเนี่ย แต่งตัวทำตัวดูรวย มีระดับ เข้าร้านหรู แต่ไม่มีปัญญาซื้อ ใส่หัวไปได้แล้วไป ยีเสนียด
นี่คุณมันจะมากเกินไปแล้วนะคะ
มันไม่มากเกินไปหรอก แกดูกระเป๋าร้านฉันมายี่สิบนาทีแล้วยังไม่ซื้อสักใบเลย แล้วดูนี่สิ กระเป๋าถุงผ้าของแก มีเงินถึงพันหรือเปล่าก็ไม่รู้ ฮะ เข้ามาตากแอร์เล่นละสิไม่ว่า ดูการแต่งตัวของแกสิ คงได้แค่ เดินตลาดนัด ไม่เหมาะกับร้านแพงๆหรูๆแบบร้านฉันหรอกนะ เสื้อแกอย่างดีก็ร้อยเก้าเก้าตามตลาดคลองถมนั่นแหละ
คุณเองก็เป็นแค่พนักงานขายไม่ใช่หรอคะ ทำไมถึงพูดจากับลูกค้าแบบนี้ หน้าที่ของคุณเนี่ยคือการให้บริการลูกค้าไม่ใช่หรอคะ ทำไมถึงพูดจาดูถูกถากถางลูกค้าแบบนี้
จ้า ถ้าลูกค้ามีเงินเนี่ย ฉันก็ไม่ว่าหรอกนะ แต่ ดูแกสิ ขนาดเสื้อผ้าดีๆแกยังไม่มีปัญญาซื้อใส่เลย
แล้วถ้าฉัน มีล่ะ อย่างเช่น กระเป๋าหรูๆ แล้วก็ เงินสัก สองปึก แบบนี้พอจะซื้อของร้านคุณได้ไหมคะ
เออ คุณลูกค้าแหม เมื่อกี้ฉันต้องขอโทษจริงๆนะคะ คือว่าแต่คุณลูกค้าสนใจสินค้าตัวไหนในร้านเราเชิญเลือกได้ตามสบายเลยนะคะ ฉัน ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงด้วยนะคะ
<laughs> งั้นฉันเอากระเป๋ารุ่นนี้ รุ่นนี้ และก็รุ่นนี้ ทุกสีเลยนะคะ
ได้ค่ะคุณลูกค้า
อืม อ่ะรูดผ่านบัตรได้เลยค่ะ
ค่ะ
<laughs> ฉันล้อเล่นนะคะ
นี่คุณทำแบบนี้หมายความว่าไง
ก็หมายความว่า ฉันไม่ซื้อยังไงล่ะ เป็นแค่พนักงานกินเงินเดือนแท้ๆกับทำตัวใหญ่โตโอ้อวดคับร้าน ใหญ่กับเจ้าของร้านเลยนะ
นี่ พูดอะไรให้เกียรติคนอื่นด้วยนะ
อุ๊ย รู้จักคำนี้ด้วยเหรอ ก่อนที่จะว่าคนอื่นเนี่ย คุณช่วยมองดูตัวเองด้วยนะ โดนแค่นี้ทำเป็นไม่พอใจ ทำเป็นโวยวายรับไม่ได้
คุณ
ก่อนจะดูถูกคนอื่นเนี่ย คุณก็ช่วยดูให้มันดีๆหน่อยนะ ขืนทำแบบนี้สุ่มสี่สุ่มห้าระวังตกงานไม่รู้ตัวล่ะ แล้วทุกวันนี้ เขาไม่ตัดสินคนที่ภายนอกหรอกนะ
แล้วยังไง ฉันเป็นพนักงานขายเบอร์หนึ่งของร้านนี้ ยังไงเจ้านายก็ไม่ไล่ฉันออกหรอก มีแต่เขาจะง้อฉัน ถ้าไม่มีฉันนะป่านเนี้ย ร้านคงเจ๊งไปนานแหละ
อ๋อ อย่างนั้นเหรอ
ก็ใช่นะสิ แกน่ะ รีบออกไปได้แล้ว ไปสิ ประตูอยู่ทางนู้น
ฉันไปแน่ แต่ก่อนอื่นเนี่ย
อะไรของแกอีกล่ะ
อืม รับไปสิ แล้วฉันเนี่ยจะยอมออกจากร้าน
เออ คุณคือ คุณอัน เจ้าของร้านนี้งั้นเหรอคะ
ใช่ ฉันก็แค่สงสัย ว่าทำไมยอดขายของสาขานี้ถึงลดลง แต่ตอนเนี้ยฉันรู้สาเหตุละ เดี๋ยวว่าฉันสอนเลยนะ ตัวเองก็ไม่ได้ใหญ่โตครับฟ้า หรือว่าสูงส่งมาจากไหน เป็นแค่พนักงาน อย่าเที่ยวไปดูถูกคนอื่น เพียงเพราะว่าคุณแต่งตัวดีกว่าเขา อย่าวัดค่าของคนด้วยการแต่งตัว เพราะว่าการแต่งตัวเนี่ย มันไม่ได้บ่งบอกนิสัยข้างใน หรือว่าความรวยความจนหรอกนะ เพราะบางคนเนี่ยก็แต่งตัวดี แต่ไม่มีอันจะกิน
ดิฉันขอโทษนะคะคุณอัน ให้โอกาสฉันอีกสักครั้งเถอะนะคะ
มันสายไปแล้วค่ะ ร้านของฉันเนี่ยไม่ต้องการพนักงานอย่างคุณ ฉันไล่คุณออก
คุณอันคะ
เชิญค่ะ ประตูอยู่ด้านนู้น ไปสิคะ